เรื่องเล่าเช้าเน็ตจากตะ Kong Bongตื้นครับ เฒ่าแก่เทียนไล้ นักเลงโบราณจากบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับท่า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  ตา Kong Bongตื้นต้องขอขอบพระคุณและต้องขออนุญาตนำมาเล่ามาขยายต่อ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับฟังรับรู้ดูเป็นแบบอย่างละครับท่าน ย้อนกลับไปเมื่อสักร้อยกว่าปีมาแล้วล่ะครับท่านผู้ฟัง ไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จักเฒ่าแก่เทียนไล้หนุ่มชาวจีนแต้จิ๋วผู้ใจถึงพึ่งได้ เฒ่าแก่เทียนหรือนายเทียนไล้ใหญ่กว่าวง คือผู้กว้างขวางยิ่งใหญ่แห่งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี เฒ่าแก่เทียนไล้นี่เป็นชาวจีนแต้จิ๋วนะครับท่านผู้ฟัง ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ที่หมู่บ้านกระทุ่มตำบลท่าแล้งตกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี มีเตี่ยชื่อนายซ้อยตีชาวตำบลท่าแล้งมารดาก็ชื่อนางกลั่นชาวตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาแม่หรือมารดาเนี่ยเสียชีวิตลงครับ คือเสียชีวิตตั้งแต่นายเทียนไล้ยังเป็นเด็กๆอยู่เลย เขาเป็นลูกคนที่สามในจำนวนลูกทั้งหมดสี่คน ต่อมาเตี่ยก็ได้ถึงแก่กรรมลงในขณะที่เขาเดินทางไปเยี่ยมญาติเก่าๆที่ทางประเทศจีนนู่น จากนั้นมา ครอบครัวก็ระส่ำระสาย บ้านแตกสะแหรกขาดแล้วครับ ญาติพี่น้องต่างก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง ส่วนตัวของเฒ่าแก่เทียนไล้นี่ได้รับความเมตตาจากอากงกงกลางกับยายอิ่มแซ่อึ่ง ซึ่งเป็นชาวตำบลบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลม เก็บเอาไปชุบเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และจึงได้ตั้งชื่อ และก็เรียกว่าเทียนไล้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งคำว่าเทียนไล้นี่มันมีความหมายในภาษาจีนนะครับ ซึ่งหมายความว่ามาจากฟ้า ตอนที่เทียนไล้เป็นเด็กๆอยู่นั้นเขาเป็นเด็กเกเร ชอบขโมยของชอบขโมยเงินของยายอิ่มผู้เป็นแม่บุญธรรมนะ พอขโมยเงินได้แกก็นำเอาไปเล่นถั่วโปในบ่อนข้างๆบ้านบ่อยๆจนติดเป็นนิสัย ครั้นพอเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มเขาก็มักจะออกตระเวนไปเที่ยวเล่นตามบ่อนต่างๆเริ่มไกลออกไป ไกลออกไป รวมทั้งแถวแถวจังหวัดเพชรบุรีราชบุรี แม้กระทั่งในกรุงเทพเองนะครับเขาก็เคยไป บ่อนปากน้ำปราณบุรีนี่ก็ไปทำท่าไปร่วมหุ้นเปิดเป็นบ่อนที่ปากน้ำปราณบุรี แต่ก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จหรอกครับ เพราะทางนั้นเขาไม่ชอบกันพนัน แถมตัวแกเองเล่นอะไรอะไรก็เสียกลับไปทุกครั้ง จนเวลาต่อมาครับ หนุ่มเทียนไล้ก็ได้เดินทางลงเรือล่องไปเพื่อจะกลับไปเยี่ยมญาติญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่ประเทศจีนเมืองจีนนู้น และด้วยความเยือกเย็นสุขุม ห้าวหาญไม่กลัวอะไร และครั้งนั้นก็มีกลุ่มพวกโจรขึ้นปล้นสะดมเรือที่เขาโดยสารไป
ทุกคนอย่าขยับ นี่คือการปล้น
แทนที่เขาจะหวาดกลัวครับ
อยู่นิ่งๆ
เขากลับควักเอามีดพกที่พกติดตัวออกมานั่งไขว่ห้างแคะเล็บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยู่นิ่งๆ
แล้วเขาก็ยังบอกพวกโจรไปว่า <laughs> ว่าก็โจรเหมือนกันเว้ยเพิ่งหนีมาจากเสี่ยมล้อ เสี่ยมล้อนี่คือเมืองไทย ว่ามีแต่หลั่นเท่านั้นเอาเปล่า ซึ่งหลั่นภาษาจีนนั่นก็แปลว่าอวัยวะเพศนะเอาเปล่าหลั่นจะเอาไหม พอพวกโจรได้ฟังคำพูดเด็ดเดี่ยวของเทียนไล้ เขาก็ชอบอกชอบใจครับ แทนที่จะโกรธกลับชอบอกชอบใจ แล้วก็เข้าใจว่าเป็นพวกโจรเหมือนกันกับพวกเขา ก็จึงไม่ได้ลงมือลงไม้ทำอะไรเขาเลยแถมก็ยังแบ่งเงินให้อีกส่วนหนึ่งเพื่อให้เขาได้ใช้จ่ายในการหลบหนีว่างั้น <laughs> เขาหลอกว่าหนีหนีประเทศไทยเป็นโจรหนีมา พอพวกโจรมันลงเรือหนีไปแล้ว เทียนไล่ก็ได้นำเงินที่โจรมันให้มาแจกจ่ายแบ่งกันไปคนละนิดคนละหน่อยเท่าที่มีละครับ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น พอถึงฝั่งชื่อของเทียนไล้ก็โด่งดังในวีรกรรมที่เขาทำบนเรือ ดังเป็นพลุแตกในเวลาข้ามคืนเท่านั้นเองแล้วก็ท่านผู้ฟังเพราะพวกที่ถูกโจรปล้นได้เงินกลับคืนมาบ้างนิดหน่อยละครับ จากนั้นมาเทียนไล้ก็ถูกเรียกเสียใหม่อย่างโก้หรูครับว่า เฮียไล้บ้าง เฮียเทียนไล้บ้าง เขากลายเป็นเจ้าพ่อผู้กว้างขวางขึ้นมาในพริบตาแล้วครับท่านผู้ฟัง กลายเป็นผู้กว้างขวางยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้คุมธุรกิจหลากหลายรูปแบบมีบริวารนี่ติดตามห้อมล้อมมากมาย ต่อมาอีกไม่นานครับโชคดีดังฟ้าประทานก็เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันหนึ่งเขาได้ไปพบกับกระสอบใบหนึ่งด้วยความบังเอิญ พอแกะกระสอบออกดูก็ปรากฏว่าภายในกระสอบนั้นอัดแน่นเต็มไปด้วยก้อนฝิ่นหนักราวๆสักพันกิโลได้ครับ กระสอบแห่งความโชคดีใบนั้นน่ะ มันลอยอยู่ในทะเลแถวแถวหาดเจ้าสำราญนั่นแหละ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าน่าจะตกลงจากเรือ และช่วงนั้นมันก็อยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สอง เฒ่าแก่เทียนไล้ ก็ได้ให้ลูกน้องนำไปเก็บไว้ที่บ้านตำบลบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี จากนั้นเขาก็ได้ก่อตั้งโรงฝิ่นขึ้นเปิดเป็นธุรกิจใหม่ โดยไม่ต้องลงทุนไปหาซื้อฝิ่นมาจากที่ไหนเลยก็มีตั้งพันกิโล ต้องขออธิบายกันหน่อยนะครับท่านผู้ฟัง คือสมัยโน้นนะการประมูลผูกขาดซื้อขายฝิ่นเอ่ยเปิดโรงฝิ่นนั้น มันไม่ผิดกฎหมายครับ เฒ่าแก่เทียนไล้พอเปิดขึ้นมาก็กำไรดีมากเพราะไม่ต้องลงทุนซื้อฝิ่น จากนั้นเขาก็ขยายโรงฝิ่นไปยังราชบุรี แม่กลองประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน ท่ายาง บางตะบูนและตัวเมืองเพชรบุรี ขยับขยายใหญ่โตจนมีกำไรใส่กระเป๋ามากมายเป็นกอบเป็นกำเลยละครับท่านผู้ฟัง นอกจากธุรกิจโรงฝิ่นแล้วเขาก็ยังมีโรงงานทำน้ำอัดลม ทำปั๊มน้ำมัน เป็นเอเย่นจำหน่ายสุราประจำจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเหล้าขาวเหล้าแดงเหล้าสี แล้วก็ยังมีแพปลาพร้อมกับมีธุรกิจขนส่งอาหารทะเลและของแห้งอีกด้วย เรียกว่าเฒ่าแก่เทียนไล้นี่เอาทุกอย่างที่เป็นรายได้ว่างั้นเหรอ อืม เคยมีคนเก่าคนแก่ที่เกิดก่อนสมัยนั้นเขาเล่าว่า เฒ่าแก่เทียนไล้นี่เดิมแกใช้นามสกุลว่าแซ่อึ่ง ซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกับท่านด็อกเตอร์ป่วยอึ่งภากรนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง แต่มีเรื่องขำจะเล่าให้ฟังกันครับท่านผู้ฟัง คือสมัยรัชกาลที่หกนั้นน่ะ ได้มีการออกกฎว่า คนไทย คนไทยทุกคนจะต้องมีชื่อมีสกุลเป็นของตนเองตามแบบฉบับของฝรั่งมังค่าเขาละครับเพื่อให้ทันโลกว่างั้นนะ เฒ่าแก่เทียนไล้ก็ได้ถามเพื่อนรักของเขาซึ่งซึ่งชื่อว่านายหลงว่า เฮ้ย อาหลง แกจะใช้นามสกุลอะไรวะ นายหลงคิดอยู่พักหนึ่งก็บอกเฒ่าแก่เทียนไล้ไปว่า ว่าจะตั้งนามสกุลว่าวงใหญ่วะ แล้วเฒ่าแก่เทียนไล้นี่ ก็สวนออกไปทันทีว่า <laughs> ถ้าลือตั้งนามสกุลว่าวงใหญ่ อ้วนจะตั้งให้ใหญ่กว่าวงใหญ่นามสกุลอ้วนจะต้องเป็นใหญ่กว่าวงว่ะ <laughs> เฒ่าแก่เทียนไล้ เอาชนะเพื่อนด้วยกันให้มันใหญ่กว่านามสกุลเพื่อนก็เลยมีนามสกุลว่าใหญ่กว่าวงตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาละครับท่านผู้ฟัง เฒ่าแก่เทียนไล้นี่อยู่กินกับนางเหลียนใหญ่กว่าวงแล้วก็มีลูกด้วยกันถึงสิบคน ลูกชายคนที่สี่ของแกนี่เคยไปสมัครเป็นสสเพชรบุรีแล้วก็ได้เป็นตามความปรารถนาแล้วครับ การเวลาผ่านมาเรื่อยๆเฒ่าแก่เทียนไล้ใหญ่กว่าวงก็ได้ร่วมกับพวกญาติญาติของด็อกเตอร์ป่วยอึ่งภากรเปิดธุรกิจแพปลาชื่อแพอารยะตอนนั้นก็คือแถวแถวปากคลองวัดปทุมคงคากรุงเทพเรานี่แหละครับท่านผู้ฟัง เคยมีบ่อยครั้งครับที่เฒ่าแก่เทียนไล้เล่นพนันกำถั่ว แล้วก็เอาชนะพวกคนจีนคนแก่คนเฒ่าแถวๆนั้นน่ะซึ่งเป็นหุ้นส่วนบ้างไม่หุ้นส่วนบ้าง ตกเป็นลูกหนี้แกแทบทุกคนละเพราะแกเก่งแกเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องกำถั่วกำโปเนี่ย แกยังเคยนำทองคำแท่งหนีภาษีจากกรุงเทพกลับไปซ่อนไว้ที่ใต้น้ำจังหวัดเพชรบุรีแถวๆบ้านแก แล้วพอมีโอกาสมีเวลาจังหวะดีๆแกก็ให้ลูกน้องดำน้ำลงไปเอาขึ้นมา แล้วก็นำออกไปขายให้กับชาวจีนที่เปิดร้านทองอยู่ในตัวจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งสมัยนั้นนะครับทองคำไม่ได้ราคาบาทละสองสามหมื่นเหมือนทุกวันนี้นะ สมัยนั้นทองคำราคาบาทละเพียงสิบแปดบาทเท่านั้นนะท่านผู้ฟัง เคยมีช่วงหนึ่งครับท่านผู้ฟัง โรงฝิ่นของเฒ่าแก่เทียนไล้นี่ที่ปลูกอยู่ใกล้ๆกับคุกเมืองเพชร ได้ถูกไฟไหม้ครับ และเวลานั้นก็ได้มีพวกนักโทษ นักโทษที่อยู่ในคุกเพชรบุรีนี่พากันแหกห้องขังออกมาช่วยดับไฟโรงฝิ่นของแก ครั้นพอไฟดับแล้วพวกนักโทษแทนที่จะหนีนะเขาก็พากันกลับเข้าคุกเหมือนเดิม <laughs> สาเหตุล่ะครับสาเหตุที่พวกเขาพร้อมใจแหกห้องขังมาดับไฟให้กับเฒ่าแก่เทียนไล้นี่ เพราะเหล่านักโทษเหล่านั้นล้วนแต่เคยได้รับการช่วยเหลือแทบทุกทุกคน แถมยังช่วยให้พวกเขานี่ได้รับโทษที่มันหนักก็ให้น้อยลง โดยเฉพาะนักโทษที่เป็นลูกน้องเก่าแกหรือนักโทษที่ยากจน เฒ่าแก่เทียนไล้ก็จะดูแลลูกเมียของพวกนักโทษเหล่านั้นอยู่ข้างนอกให้อยู่สุขสบายไม่เดือดร้อนว่างั้นเหรอ เฒ่าแก่เทียนไล้นี่แกรวยแต่แกเป็นคนเมตตาครับท่านผู้ฟัง ซึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งก็จะมีคนไปขอความช่วยเหลือจากเฒ่าแก่เทียนไล้เฒ่าแก่เทียนไล้ก็ไม่ขัดครับ แจกจ่ายเงินทองให้ จดบัญชีนี่ยาวเป็นหางว่าวครับปีหนึ่งใช้เงินประมาณหลายแสนบาทนะครับท่านผู้ฟัง ความใจดีของท่าน ท่านเป็นอย่างนี้มาตลอดพวกเรานักโทษที่เคยได้รับความช่วยเหลือมันก็เลยต้อง แหกห้องขังออกมาช่วยดับไฟที่โรงฝิ่นของแก นิสัยส่วนตัวแล้วนะครับ เฒ่าแก่เทียนไล้ใหญ่กว่าวงนี่แกเป็นคนมีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นที่รักที่พึ่งพาของผู้ที่เดือดร้อน ช่วยให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขมีความสงบเรียบร้อย คำพูดของเฒ่าแก่เทียนไล้นี่ถ้าพูดออกไปแล้วทุกคนต้องถือว่าเป็นกฎหมายเลยนะครับยุคนั้น ทุกคนต้องเกรงขามแก ใครมีเรื่องบาดหมางอะไรกันเฒ่าแก่ก็จะเรียกเข้าไปคุยไปไกล่เกลี่ย โดยไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลให้มันเสียเวลาเสียเงินเสียทองให้ทนงทนายทแนะกัน ใครมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะต้องติดคุกติดตารางแกก็ให้ความช่วยเหลือโดยไม่ต้องติดคุกด้วยเงินของแก ชอบช่วยเหลือสังคมมีจิตอันเป็นกุศล เฒ่าแก่เทียนไล้นี่เคยสร้างสถานีอนามัยตำบลบางขุนไทรครับ สร้างโรงเรียนวัดต้นสนหรือเชียนวิทยาล่ะครับ พร้อมทั้งสาธารณประโยชน์อื่นๆอีกมากโขเลยล่ะครับ จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นห้าเบญจมาภรณ์เมื่อวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่ห้าเบญจมาภรณ์อีกครั้งเมื่อวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ครับท่านผู้ฟัง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับในสมัยที่ พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ท่านเป็นอธิบดีกรมตำรวจผู้มีสโลแกนว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ ซึ่งสมัยนั้น อธิบดีเผ่าศรียานนท์นี่ท่านคือมือปราบจับฝิ่น แต่ท่านก็ค้าฝิ่นเสียเอง พยายามหาวิธีกลั่นแกล้งเฒ่าแก่เทียนไล้ เพราะเห็นว่าเฒ่าแก่เทียนไล้นี่คือคู่แข่งผู้ค้าฝิ่นตัวยง แต่ก็ทำอะไรเฒ่าแก่เทียนไล้ไม่ได้ มีชาวบ้านเข้าข้างเฒ่าแก่เยอะ จนต่อมาตกถึงยุคของท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการประกาศเป็นทางการและก็มีคำสั่งให้ยกเลิกโรงยาฝิ่นทั่วประเทศ เฒ่าแก่เทียนไล้ก็จึงได้ปิดโรงฝิ่นทั้งหมดเหมือนกัน และท่านก็เริ่มถอนตัวออกจากธุรกิจอื่นๆในเวลาต่อมา เฒ่าแก่เทียนไล้ใหญ่กว่าวง ผู้กว้างขวางผู้ยิ่งยง นักเลงโบราณตำนานเมืองเพชร ท่านได้ปิดตำนานชีวิตของท่านลงอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปี คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านจากไปร่วมร้อยปีแล้ว แต่ด้วยความยิ่งใหญ่ ด้วยความมีคุณธรรม ด้วยความมีเมตตาปราณี เป็นเศรษฐีใจบุญของเมืองเพชร ดำรงตนเป็นที่พึ่งของผู้เดือดร้อนผู้ยากจน เฒ่าแก่เทียนไล้ ท่านจึงยังคงอยู่ในใจของเราตลอดมาละครับท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณบริษัท พี บี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัดโดยบุญมาพันดวงครับท่าน สวัสดี